สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับเหมียวอีกเช่นเคยนะคะ ที่โตออโต้คาร์ค่ะ วันนี้เหมียวจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าที่น่ารักอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่มาซื้อรถกับทางโตออโต้คาร์ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเหมียวจะให้คุณแม่แนะนำตัวเองก่อนค่ะ
ชื่อเสาวนีส่งเพ็ชรค่ะ
คุณแม่สาวนีวันนี้มาซื้อรถอะไรคะ
Honda Accord ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ รถถูกใจไหมเอ่ย
ถูกใจ สวยค่ะ
คุณแม่มาที่โตออโต้คาร์เนี่ยมาซื้อรถคันที่เท่าไหร่แล้วคะ
คันที่สามแล้วค่ะ
แล้วถ้ามีโอกาสคุณแม่จะแนะนำให้เพื่อนหรือพี่น้องอะไรเงี้ยมาซื้อรถกับโตออโต้คาร์ไหมคะ
ค่ะ แนะนำแน่นอนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเหมียวจะให้คุณแม่ร่วมประเมินกับทางโตออโต้คาร์นะคะว่าโตออโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณแม่วางใจหรือไม่ เดี๋ยวเหมียวจะนับหนึ่งถึงสามถ้าเป็นมาตรฐานที่คุณแม่วางใจก็โตออโต้คาร์สุดยอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าโตออโต้คาร์จะเป็นมาตรฐานที่คุณแม่วางใจหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเหมียวจะเริ่มนับแล้วนะคะ นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามค่ะ
โตออโต้คาร์สุดยอดค่ะ
โตออโต้คาร์สุดยอดค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเหมียวก็เป็นตัวแทนของโตออโต้คาร์นะคะ เดี๋ยวคุณแม่รับรถคันนี้ไปก็ไว้ขับขี่เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ